ได้หรือพี่น้องมันจักจัน
แกกินแกกินนะ
เอาเอายังเห็ดอันยางอันนี้นะติดนี่นะ
ยางเดือ
ยางเดือบ่ใครอยู่ใส่ยางเดืออ่ะมันตกลงได้ตัวน่ะ เอาเอายางเนี่ยมันบ่นั่นเดือกะ
ยางเดือ
เอามีอาจารย์นี่เคยชื่อน้ำข้นนี่เบื่อก็มีเด้เขาเอายางไม้ ไม้ไปช้างกกมันสามพันงาบางบางคน เอา ขอแต่ว่ามันเป็นยางแหละอันนั้น มายังเทใจถุงไปขายบ่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ตกลงเลย
เอาเอาส่งให้เพิ่นบ่
คือก็ให้อยู่ นั่นแล้วขอแต่มือนั่นโหปันให้กินแหน่
อืม กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเพียงเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยเพียงเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย เช่นเก่าเช่นเคยเนาะเพียงเนาะ หลังจากออกมาแต่เฮือนของน้องไม้เนาะเพียงเนาะ อ่าที่เฮาได้ โอ้ลมกันเรื่องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่แหละพี่น้องเนาะคือว่าเวลามันก็มอจอจันเข้ามาแล้วพี่น้องยังเหลืออีกอ่ามื้ออื่นนี่คือว่ามื้อห่อข้าวต้มเนาะเพียงเนาะ มื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่ว่าปลุกตูบปลุกหยังห่อข้าวต้ม มีแต่ว่า เตรียมพี่น้องเอ้ยเตรียมเวียกเตรียมงาน เตรียมจั่งใดแนวมันสิท่วงสิทันได้พี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ให้มันวิดงานอ่าตัวนี้ไป จัง นั่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้องๆเฮ็ดเวียกอยู่ทางเฮือนของ น้องดะ อืม ได้ก็มาเบิ่งมาชมกัน เดี๋ยวนะ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนหั้นแหละพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม เดี๋ยวว่านะ ต้องรอไป อ่า
ไปประมาณเซนมาเลยนะ เซนหนึ่ง
เห็นเรื่องเบิ่งว่าห่างฟ้า
อืม
เขาก็เขาก็คือห่างฟ้าเจ้าเบิ่ง
บ่จะแล้วค่อยตั้งได้หรือไม่เขาทำ กบมันลบหมอ
ยังเนาะ
กบลบ ให้น้องลาวแก้ใหม่
เอาไปส่งปูน
สมบูรณ์เทเทเทกันบ่
เอาผสมเพิ่มแล้วเราจะจอดตรงนี้ จอดนะไหมเด็ดจบ กำลังสโลว์ เด็ดบ่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เออหาขอบคุณค่ะ
นับดีแหละคุณ
อืม
ยังกินก็ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้สิเทเทคานตัวนั้นบัดนี้เนาะ
ไปช่วยผู้บอก
อันนี้เงินมันหักแล้ว
อืม
เครื่องชอบเนาะ
เต็มสอบสอบครึ่งห้าสอบเลย
ร้อนนึงร้อนนึง
ห้องเดียวบ่เดือเดือแล้วเครื่องสอบมันมีห้องเดียว
อืม
เป็นคานนั่นนี่สิ
ของข้าตัวนี้เหรอวะ
แก้วมังคุดตัวนี้ก่อนแก้วมังคุดตัวนี้แก้วมังคุด
เก่งไหมเนาะเนาะจอยเก่งแค่ละสิบคนเนาะใหญ่ยังเนาะ
มันบ่หอนก็ได้ครึ่งสอบจะครึ่งล้อแล้วเอาแล้ว
นี่เครื่องล้อ
เอาก็ซ้ายครึ่งล้อไม่ใช่ล้อครึ่งเอาไม่หน่อย
เจ็บจ้า จากจาก บริจาคอย่างไรจ้างจ้าง
ไก่ไก่จ้าง
โอ้เดี๋ยวเขามาในพี่เชียงเมืองจันทน์ห้องเปิ่นๆอยู่ เมืองจันทน์
ของน้องลุยกับชาวชมกัน
อันนี้ ไปที่เจ้านี่บ่
แม่
อ๋อ
ของอาจารย์
เราก้านเนาะบ่คือว่าเนี่ยนะ
รับก้านนะมานี่อันเด็ก
อ๋อ
ผูกน้องปี
อะไรดีเนาะ
ก็พอกินแล้วเช้านี่
อืม ไม่ได้ดีพี่น้องมันจัน
เก็บกินเก็บกินนะ
เฮ้ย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 
เอาเอายังเห็ดอันยางอันนี้นะติดนี่นะ
ยังเดือ
ยางเดือบ่ใครอยู่ใส่ยางเดืออ่ะมันตกลงแล้วตัวน่ะ เอาเอายางเนี่ยมันบ่นั่นเดือกะ
ยังเดือ
เอามีอาจารย์นี่เคยชื่อน้ำข้นนี่เบื่อก็มีเด้เขาเอายางไม้
เออ
ไม้ไปช่างกกมันสามพันงาบางบางคน
อืม
เอา ขอแต่ว่ามันเป็นยางแหละอันนั้น
สอง สาม
มายังเทใจถุงไปขายบ่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสิบเอ็ดสิบสอง
ตกลงเลย
เอาเอาไปส่งให้เพิ่นบ่
สิบสาม สิไปให้ลูกนั่นแล้วขอแต่มือนั่นโหปันให้กินแหน่
แล้วเพิ่น
อืม
ปันให้กินแหน่แล้วไปส่งให้เพิ่นคนละทงคนละแจ
อืม อืม
ก็หันก็ไว้เป็นเฮากินตะเทียง สอง
มีแต่ตัวผู้เนาะ
สี่
ตัวผู้ลายเนาะ
ห้า
ห้องดังแล้วตัวผู้เนาะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบเก้า สามสิบ
อืม
สามสาม สามสิบตัวสุดพันบ่
เออ สองสามสี่สามสี่
ใช้หรอกมันมีมะม่วงอยู่ปีนี้
แม่น
อ่าเขาตำใช่มะม่วงมันก็ลายไปน้ำ
สอง
<laughs> ปีกายนี่หายากได้มะม่วงปีกายนี่
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม
หาไปน้ำเลย
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
เมื่อนั้นเห็นเขาหาเลาะขายบ้างตังอยู่อยู่บ้านนะห้องมื้อน่ะ
จะเข้ายางเนาะ
จักยางยางหัก ที่แม่นพวก ไปถามเราว่า ยางร่วมเราอะ ยางยังก็มีเรา
ยางพาราก็ใส่ได้ใส่
เราไป เราเราไปหาส่งตามห้านเลย
อ๋อ
เต็มรถจักรแล้วเลย
ยางยางพาราก็มีนะ
มันโมมินบ่อย่างพารา
บ่เห็นเนาะ
หมาผ่านโรงยางคือมินแท้
เขาเขาใส่น้ำมันพืชนะ
เออ
ใส่น้ำมันพืช บ่ได้แม่น
อันนี้ชุมเจ้าใช้ใช้ยังอันอย่างเดือน
อย่างเดียว น้ำมันยางบ่
น้ำมันน้ำมันพืชคือกัน
เออน้ำมันนั่น
มันพืช
มันพืชที่เก่า
เออ อ๋อเฮา แต่ข้าวเฮ็ดตังตะกี้คืออุกขึ้นอ่างอยู่ได้เพื่อจะไปหายางมายางมาใส่ น้ำมันพืชก็ใส่ได้คือกันเนาะ
เออ ใช่
เออจำพอมันจัง จำพอมันจังแบบว่าเหนียวๆแบบบุคือกันกับเฮาใส่ยางมายางเนาะ
แม่นเลย
เออแม่เพิ่นเอาน้ำมันพืชใส่ <laughs> หลายบ้านก็หลายเห็น แบกกันเด้เนาะเฮ็ดตังนี่ก็ อืม
สอง
มึงแล้วป่าเฮาออกไปก่อน
เออ
เออ
อืม ยางยางก่อนลงนี้บ่มี
อืม เออ เอาน้ำมันพืชใส่ดิ อืมคิดว่าเอาแต่ใส่ได้แต่น้ำยางกุงยางเงินไม่ย่างไม่ยางนะ
ยางมันยางไม่ยางเนาะ
โอ้ยแต่กี้ขึ้นไปวักตังนี่ยังจะไปขึ้นหาอัน
โอ้ หาจอน้ำมันยางอยู่เนาะ
หาโจ้ก็กุงโจ้ก็ย่างอีกแล้วแต่กี้น่ะ
เนี่ยเนาะ
เออเนาะ มันก็มีหลายแนวอยู่ที่เห็นให้มัน เป็นตังได้นี่ครับพี่น้องเนาะ อืม ทั่วแล้วบ่นี่ทาสีนี่
ก็ยังเดี๋ยวเก็บเก็บรายละเอียด
อ๋อ พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เบิ่งน้ำกล้องมันว่าสีเดียวกันกับเพื่อนน้องดาวมันคนละสี
คนละสี
อ่าคนละสี นะพี่น้องใช้น้ำหนอกสีฟ้า สีฟ้าเทา คนละคนละสีพี่น้องเนาะ เพื่อนน้องดาวมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง งามงามพี่น้องเนาะ เพื่อนเรามันสูงเนี่ยพี่น้อง มันสูงแล้วมันก็เห็นสีเห็นสีลาย ยังบัดนี้
เอาน้ำ
ฮะ
เอาน้ำ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นทาสีเมื่อวานนี่เนาะ ทาเรียบร้อย แล้วเรียบร้อย ก็คือว่าอ่า ยังเหลือแต่โตเบื้องนั้น ยังเหลือแต่โต โตเบื้อง อ่าเพิ่นกำลังก่อห้องน้ำหันห้องครัวหัน งามคนละแบบพี่น้องงามคนละรูปแบบ จังไดก็บ่ว่ากันเบิ่ง อ่าฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคน อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งให้เข้าใจเนาะเพียงเนาะ อ่า ในการดูคลิป กำลังแกะ แก้เบิดช่องเบื้องได้บ่ลูก
ไม่แม่แม่ไม่สองเนี่ย
อ๋อ
สองขา เดี๋ยวเมื่อกี้ล่ะ
จะมาเลย คนเลย
ได้ไอ้ที่ชวนจะไป ไปได้ปะ ไปไปลูก รู้กับ
ไป
มาเลยเลย เราผู้สาวไปเลย เอวีแดงเอวีทำไมสาวเราเป็น
ก็กระติกขอหรือเปล่า
สีภายในเนี่ยทาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเก็บรายละเอียด ยังเหลือสีภายนอกยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนาะเพียงเนาะ ภายในเก็บ แล้วหมดละ ยังเหลือบกแก้วที่เพิ่นกำลัง จะขูดเนาะ เป็นจังไดก็อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมได้ติดตามเนาะเพียงเนาะ ผลงาน ของน้องๆพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมกัน
มีแล้ว มีสั่นไหม
เป็นบอก เป็นยาวเลย
ไปตั้งแต่ บอก ละ ขึ้นไหม
เทก่อน
เอาก้อนแกตัวนี้ก่อน ส่งไปทันละ อ่อนแต่ว่า ไปหน่อยไหล เอาแม่เอาไปแม่หน่อย เอาไปแม่กระจัง
บัว
อ่อน
ตกใจทุกไข่
ลงก่อนแต่เป็นต่ำ
ตอนนั้นก็ขึ้นไปห้องมื้อนี้บ่ได้ใช้เพียกบ่
ได้
ใช่วะ
มัน จะมันตีงจะอะไรตอนก่อนลืมสังเกตเบิ่งที่แท้มันได้ ลบออก ครบมา ลุกเข้าไป
ทอดกรอบๆและเฮ็ดอันน้ำแจ่วเฮ็ดแจ่วคือแจ่วอันเฮาพันกับปุ่นน่ะกินแมงจักจั่นน่ะมันแซ่บเฮาทอดน่ะมันกรอบก่อน
เดี๋ยวมาได้ป่ะนี่วันเดียวข้างเดียวป่ะ
ไม่หยังอันนี้เนาะโอ้เสียงดีแท้ไปเป็นนักห้องพุ่นไปหยัง <laughs>
พอพอได้
น้องหัวหน้าอุดบ่
เลยยังอยู่นะเลยนะน่าจะได้
คือบ่เห็นมารอเลยเดี๋ยวนี้
ได้แต่ข้างนั่นเลยพอข้างนี้บ่ได้ งัดแล้ว ได้แล้วครับได้แล้วตัวนี้บ่ได้
ตัวนี้ช่องลมของน้ำบ่อน
โดย
อืม
ถอนบ่เดี๋ยวจึงไว้แล้วก็ได้เนาะจึงตั้งหนักตัวนี้
เอาไม้นาตอกนานชอดได้ไม้นา
ไม่ตัวบังเลย
นี่นะไม้น้อยนี่ก็ได้จุ๊บจ๊ะ
เอาเดี๋ยวลงไปไหมได้บ่ล่ะไม่นอน
อ๋อมาเอาแฮงอะไรเนาะเอาเลยนั่นอะไรพี่น้องเอ้ยฮ้อน
บ่กล้าแต่ไม่ดี
เบิ่งเด้อจะพาเข้าใกล้เด้อยันดินบล็อกมันน่ะ
เอาดีก่อนดีก่อน
เข้าก่อนห้องห้องบล็อกนะ
ได้ไหมบ่ได้ครับเออได้แล้ว ได้
แล้วก็
ยังไม่หนึ่งงัดงัดงัดเขารถมันอยู่หรอกมันขึ้นอยู่หรอกนี่จำจำได้พอไหม
จะงั้นเอาไม้ฉัน
ไม่ใช่ได้
ย่อไม้นี่
ย่อไม้ขึ้นไม้น้ำดุงโหแหงแท้บางเนี่ยพามตีนคอยเฮ็ด
ลง
น่ะ น่ะลงเนาะ
<laughs>
ลงก็ปรุงใช่ไหมตัวฉลาดตัว
บ่ได้บ่ได้
นะ
ตัวค่อยพอไหมเออพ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 อแห้งเบิ่งเอาไป
เออ
เอาพอพอพอลง
พอลงโอ้ไม่
ได้บ่
รุดกันผ่านเนาะผ่านยังเออยังบุกได้อยู่นะ
ผ่านผ่านได้บ่
ฮะ
ผ่านได้บ่
ตัวไหน
ได้บ่ครับ
ได้
ได้โอเค
นาได้ทางไหนเรียนมันปูเอามาเลยจ้อยใส่น้ำลาย
ไปทางใดล่ะเดินไปเฮือนน่ะเฮ้อตักแล้วพวมกอยใหม่ป้าเฮิงมันแขนมันยังอีกตักยากอีกอ่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้จะประมาณนี้ก่อนพี่น้องเลยเนาะจะได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนไปหาสากแบตอ่าไม้กันสั่นก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอะไรอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสีบ้านสีเฮือนของน้องอ่าใช่ละพี่น้องเพิ่นทายังเดือเก็บรายละเอียดมันกับยังเดือตัวตัวนี้บัดนี้ตัวที่เพิ่นจะเทนี่คือจังนั้นนี่ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ละ
จังใดก็
คือมามาหิวปู
มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขอ
ตัวไม่ปูนนะถ้วยเฮ็ดอ่ะ
ให้ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเนาะจังใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย ซีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ